สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็ประมาณห้าโมงครึ่งนะคะ สิบเอ็ดจุดสามศูนย์ นะคะ พี่น้อง ไม่ต้องสงสัยค่ะ ว่าเป็นอย่างอ้อยบ่งามนะคะ พี่น้อง หญ้าหลาย โอ้ย เมื่อยค่ะ พี่น้องค่ะ ไม่ง่ายเลยนะคะ กว่าจะมาเฮ็ดได้เป็นอ้อยแต่ละต้นนี่ก็ได้ พี่น้องเบิ่งหญ้า อันนี้เพิ่งเนี่ย ได้ออกจากเครื่องก่อนค่ะ อันนี้คือเอาบริเวณรอบต้นออกด้วยค่ะพี่น้อง พี่น้องเบิ้ง อ้อยมันเลี้ยวนะคะ อ้อยมันเลี้ยว อ้อยมันบ่ใหญ่เพราะว่าหญ้ามันหลาย บ่ขออนุญาตถ่ายให้พี่น้องเบิ้งไปไกลกว่านี้นะคะ เพราะว่ามันหกมาก ก็สิได้เป็นอ้อยนะคะ พี่น้องเบิ้ง โอ้โห เนี่ยค่ะ พี่น้องลำบากแท้ แดดกับแดดฮ้อนกับฮ้อนนะคะ กว่าจะเป็นอ้อยได้แต่ละต้นนะคะ อันนี้เป็นพันธุ์สิงคโปร์ลายไม้ไผ่นะคะ พี่น้องเนี่ยปลูกไว้นะ สิงคโปร์ลายไม้ไผ่ตั้งใจว่า ความตั้งใจนะคะ ตั้งใจว่าสิเฮ็ดไว้อ่าแบ่งปันพี่น้องไปปลูกประดับนะคะ พี่น้องสำหรับสิงคโปร์ลายไม้ไผ่ แต่บ่รู้ว่าสิรอดไปฮอดใดนะคะ เพราะว่า <laughs> หญ้าท่วมพี่น้องหญ้าท่วมเบิ่งจอบหนึ่งอันกับบรรยากาศร้อนๆสุดๆอีหลีค่ะพี่น้อง เบิ่งความฮกโอ้ยโอ้ no พี่น้องเบิ่งพี่น้องเบิ่งถามว่าอ้อยสวยบ่อ้อยน่ะงามค่ะพี่น้องแต่ว่าหญ้ามันฮก นี่เป็นอ้อยต่อได้ค่ะพี่น้อง ตัดไปสองมีดแล้วค่ะแบบเนี้ยนี่เป็นมีดที่สามแต่ว่าพี่น้องเบิ่งว่ามันสิได้บ่เพราะเพราะว่ามันหกหลายเบิ่งเบิ่งทุกนั่นนะคะ เฮ็ดบ่ไหวพี่น้องฮ้อนแดดหลายอันหลายแนวค่ะ เนี่ยค่ะพี่น้องถ้าอ้อยมันขาดการบำรุงขาดการดูแลนะคะโดยเฉพาะวัชพืชเนี่ยก็สำคัญคือกัน เฮ็ดให้อ้อยเฮาเนี่ย เลี้ยวบ่บ่ใหญ่บ่แตกกอบ่หยังทั้งสิ้นค่ะพี่น้อง เสียเวลานะคะพี่น้องคือหญ้ามันหลาย ก็สิเป็นอ้อยเนาะพี่น้องเนาะลำบากแท้ สิงคโปร์ลายไม้ไผ่นะคะเนี่ย บัดที่นี่ก็จะมีปัญหาเรื่อง โรคที่มากับฝนคือกันนะคะพี่น้องนะใบ ใบใหม่ใบเป็นจุดนะคะ ใบเป็นจุด นี่พี่น้องนี่คือสิงคโปร์ลายไม้ไผ่มันจะลายตั้งแต่ใบเลยนะคะ กะพยายามสิเฮ็ดให้มันใหญ่นะคะ พี่น้อง สิได้เอ่อ แบ่งปัน พี่น้องไปปลูกนะคะ แต่บ่รู้ว่าสิสำเร็จหรือบ่สำเร็จนะคะ เพราะว่า เอาหญ้าบ่ได้ <laughs> ขนาดปลูกว่าจากหลุมนั่นนะคะ แต่ว่าหญ้าแห้งมาก มันหนาฝนหญ้าแห้งค่ะ พี่น้องนะเฮ็ดจังไดเอาค่ะ พี่น้องเฮ็ดจังไดกับปัญหาวัชพืชเนี่ยเอา คือ บ่ว่าสิเป็นการปลูกอีหยังก็สร้างค่ะ มันปัญหาหลักคือวัชพืชเลย น้ำนี่เขาก็ยังวางเที่ยเดียวเขาปล่อยระบบน้ำมันก็เสร็จ แต่วัชพืชเนี่ยได้เอาอยู่เบิดปีค่ะ พี่น้องเฮ็ดจังไดค่ะ พี่น้องขอคำแนะนำนะคะ เฮ็ดจังไดสวนเฮาจังสิบ่มีวัชพืช โดยที่เฮาจิบ่ต้องมานั่งเสียหญ้าอยู่เบิดมื้อเบิดค่ำบ่ต้องมา เสียหญ้าอยู่ตลอดนะคะ เนี่ยมันก็บ่แม่นว่ามันออกเบิดเด้พี่น้องมันก็มีฮากหญ้าอีกปะที่น่ะ แล้วก็เมล็ดหญ้าแล้วก็เกิดขึ้นมาโอ้เฮ็ดจังไดดีค่ะพี่น้องคะไผมีวิธีแนะนำผู้ใดมีอ่า วิธีที่สิแบบว่ากำจัดหญ้าแบบเที่ยเดียวแล้วอยู่อยู่ได้ไปเป็นปีนะคะ ขอคำแนะนำนะคะ อยากรู้อีหลีคือตั้งแต่เฮ็ดมานี่ ต้องมาคอยเสียหญ้าต้องมาคอยดายหญ้าต้องมาคอยตัดหญ้าตลอดเลยค่ะ อยากแบบว่ากำจัดเที่ยเดียวแล้ว อยู่ได้เป็นปีบ่มีหญ้าเกิดขึ้นเลยนะคะ มีวิธีการบ่คะพี่น้องคะ ถ้ามีก็ซอยแนะนำได้เด้อค่ะ คือ ทางนี้พ้อปัญหาหนักอีหลีค่ะเรื่องหญ้า บ่ไหวค่ะเมื่อย หญ้าหลายคัก สะออนบ่ค่ะพี่น้องเบิ่ง โอ้ ถ่ายทำสำเนียงเด้อค่ะพี่น้อง หญ้าหลายโพดอยากอายค่ะ แปลงนี้หญ้าคักอีหลีค่ะพี่น้องค่ะ เอาบ่ทันนะคะ